เมื่อคุณซื้อปูนอินทรี
คิดตัง
ไม่ใช่ได้แค่ปูนดีแต่คุณจะได้
สวัสดีครับ
อินทรีเรนเจอร์
อินทรีเรนเจอร์ ช่วยอะไรได้บ้าง
เพียบอินทรีแดงงานก่อฉาบเทความสามารถเกินร้อย
จะงานเทหรืองานเทยังไงก็ต้องผม
ลื่นปรื๊ดจบงานง่าย
อินทรีซูเปอร์ตัวเล็กสเปคใหญ่ ก่อฉาบเทลื่นละมุน super work ฉาบกำแพงนั้นเสร็จแล้วต่อกำแพงนี้เลยนะครับ
ฉาบลื่นเสร็จไวเลยไอ้หนูเอ้ย
อินทรีทองฉาบเนียนละเอียด
พักกินข้าวกัน
แม่เบรกซะหัวทิ่มเลย
ว่าแต่ ปากอยู่ตรงไหนอะ
นั่นดิ อดกินเลยอะ
ไปลุย
มาขายของต่ออินทรีทองฉาบเนียนละเอียดเนียบเวอร์
ฉาบสวยไม่มีฉาบฉวยใช้แล้วเรียบเนียน แต่อย่าเอาไปทาหน้านะ
ตัวต่อไปมาเลยอินทรีปูนเขียวงานอเนกประสงค์ก่อเทยิ่งถนัดถุงเดียวทำได้สารพัดนะจ๊ะ
ใช้ผมแล้วคุ้มค่ามีเงินเหลือเก็บรวย
อินทรีเพชรพลัสแกร่งสุดทุกงานโครงสร้าง
เสาแกร่ง S แข็งแรง S ตั้งไม่รู้ล้ม S แถมผมยังรักโลกด้วยนะ
แบบนี้แหละที่โลกต้องการ
ใช่ละครับ พวกเขา จะคอยอยู่ข้างคุณ เดิน วิ่งไปกับคุณ
เศร้าเนอะ
คอยปลอบใจ
แบ่งกันใช้นะ
ไม่เคยทอดทิ้ง ในวันที่คุณล้ม และเมื่องานเสร็จ เจ้าของบ้าน happy มากขึ้น คุณก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น
ขอบคุณมากๆงานหน้ามาช่วยกันอีกนะ
ได้เลยแล้วเจอกันเมื่อช่างต้องการบ๊ายบาย
โอ้โห รวยยันฟันเลย พิชิตทุกงานปูนต้องอินทรีเรนเจอร์